ทุกคนพร้อมไหมห้าสิบนะ
너 그거 트라우마로
ห้าสิบนะพี่โบ๊ทพร้อมปะแก้ได้นะแก้ห้าร้อย
무라야.
ส่งกระทาห้าร้อยหนูจะไม่บีบ
도저히 안 되겠 다.
แต่ถ้าไม่ส่งหนูก็ตามยถากรรมมาแหละไม่มีใครแก้ให้หนูจริงๆเหรอโอ้พี่เบซีรีส์ก็กำลังมัน เอ้ยฮานบินจูบกันดีมากเลยอ่ะพร้อมนะห้าสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหลืออีกสี่สิบค่ะทุกคน
자, 이 느낌이야. 이 느낌 잘
เหลืออีกสี่สิบ
그럼 너 배설금 될 거야.
หนึ่งสองสามสี่
왜 이래?
ห้าหก
너 자꾸 까먹는 거 야, 이게.
เจ็ด แปดเก้าสิบยี่สิบยี่สิบละอีกนิดเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
너 한 번만 더 그 정혼자는 소리 해봐.
เจ็ดแปดเก้า
뭐래니?
สิบ
언젠 정혼해달라고 애걸복 걸
สามสิบ ขอบคุณครับ
잊었 어?
เหลืออีกยี่สิบค่ะยี่สิบที
우리 정혼했다고 하백한테 말해달라고 했잖아.
หนึ่ง
공양미 삼백 석, 그 여자 질투해서. 하백 한테 말했더니
ห้า หกเจ็ด
축하한다고 했던 거 기억 안 나?
แปด เก้า
그래.
สิบ
너 해달란 대로 해주느라고 내 여자도 뻥 찼잖아.
สิบ
그 여신이 천국 제일 미녀.
สี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
그건
สิบเก้า
넌 그 여자 어차피 별 생각 없었 고
ยี่สิบครบแล้ว
넌 상공에서 소문난 바람둥이 잖 아.
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่เอ็มครบแล้ว
이거 왜?
พี่วีไปไหนวะพี่วีอยู่ปะ
바람둥이한테도 일말해.